ส่งมากองเบิ้กล่องเบ้อเลยเลย
โปรตีนนั่นน่ะ
โปรตีนบ่
<laughs>
เอาขึ้นไปบ้านแล้ว
อะไรเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอะไรเด็กก็จะไปโรงเรียนแล้วนะสิ ไป
น้องปุ๊ มนเมื่อกี้นี่ไม่ได้ดื้อบ่
นี่นะขึ้นยางไม่เงียบแล้ว
เออมันเหงานะวันนี้น่ะ
หงอยหงอยเงาเงาเหรอ
เหงานะเมื่อวันนี้น่ะ
เออ
เจ้าล็อกกี้
เออ
ป้ามาเมื่อกี้นี่ค่ะ มันทำมีเห่า
มีแต่หมูแต่มันเห็นความมันมันแหลมมาเลย
แลนมาเจออยู่บ่แลนมาเยอะอยู่หรอวะ
เออ
แหลมมาอยู่แต่แต่คอยยางไม่เงียบเลย
เออมันนี้ก็มีผู้มันแหละ เมื่อวานในผู้ไว้ให้เขาอันเอ็ดเนี่ยมีสองมือมันหลดงอกเห่าบ่ เอาเอามา
ก็อยากให้มันไปอยู่กกอกเลย เพื่อนเยอะๆอยู่
บ่
เพราะง่ายๆมันทะเลาะกับหมาตัวอื่น
อยากให้ไปอยู่กับกกอกแต่กกอกมันจะมันจะอยู่สนุกสบายบ่
อืมมันอยู่กับเพื่อน
อยู่กับเพื่อนโอ้มันอยู่คนเดียวมันเหงา
ไงลิโก้ไงลิโก้
ไปอยู่กอกอยากให้ไปอยู่กับเพื่อน
เพื่อน
เออ
อืม
เอาก็จะเอาหลานมาอยู่
เขาไม่ให้แล้วเขาเอาหมดแล้วแอน
เอาไม่ได้บอกตัวหนึ่ง
คนจองหมดแล้ว
อ่ะแล้วปูกระเบื้องให้ใครอยู่อ่ะงั้นน่ะ
อันนี้แหละให้ล็อกกี้เนี่ยแหละอยู่
ตอนแรกก็เข้าใจว่าจะเอาหลานมาอยู่
เอาหลานมาแต่มัน
ไม่งั้นแม่ก็ต้องหาอะไรมาเป็นเพื่อนมันอะ
เออ
ว่าจริงๆแม่เอามันเอามันสองตัวมาคู่กันอยู่แล้วไง
อืม
คนเลย
ไปเถอะ
เพราะเราเอาป่ามาให้เจ้า
เอา
อ๋อ
จริงๆแล้วแม่ผมมันบ้านล็อกกี้กับเลโก้ไว้แล้ว
ลูกแจเจ้าบอก
ทุกคนอยู่ด้วยกันแต่แรก
ข้างในอยู่นะ
แต่ไม่รู้ทำไมจะแยกกัน
โอ้ย เออเห็นอยู่
ตอน
เออ
ไปนี่ไงไป ผสม
นี่นะคะ
ได้
เช้าเช้า
โอ้แล้วกุญแจเจ้าบอก เออว่าเขาไปเอาเถอะ ว่ามา
มีป่ามาให้สะดอก
<laughs>
มีอยู่ไหนเอาอยู่เฮิรนน่ะ เมื่อนั้นคอยเห็นเจ้า
บอกแล้วดูตึกป่าเถอะนะ
ทุบสะดุ้งขี่รถไฟฟ้าไป จ้ะ ป่ากำลัง
คิดว่าเอาอุปาน้อยมาขาย เด็กๆไปโรงเรียนแล้วนะคะสิ
อยู่
เหรออืม
โอ้ยทำกุญแจออกไปแล้วมันห้อยไว้มันลืม
อืม
เขาไปปลูกต้นไหม
อืม
โอ้ยไปถามเป็นยากนะ
อืม
หาเราเข้ามาว่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ชาแนลนะคะวันนี้ก็ ไป อากาศฟื้นดูดิอากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเมฆ นะฮะ พยากรณ์บอกว่าฝนจะตกประมาณเก้าโมงเช้านะ นี่นะคะ ว่าที่อื่นคงจะเป็นเหมือนกันเนาะ พายุคงจะเป็นอ่าฝน สุดท้ายปลายปีนี้หรือเปล่าเนาะ นะคะ ไปเราจะไปหาบุญ เรือบุญรอดกันนะคะ ไปนะฮะนี่ ก็เปิดคลิปแรกก็บุญเหลือบุญรอดเลยนะคะตี เราก็จะถ่ายทุ่งนาไปด้วยนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศฝนก็กำลังจะตก ปล่อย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 นะคะ บรรยากาศดีดีนะคะหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วบรรยากาศ แบบนี้นะคะมีมีนา มีน้องงัวให้ดูนะคะมีสวนยางนะคะมีข้าวนะมีสระน้ำ มีทุกอย่างนะรวมกันอยู่ที่ ป่ามหินมพานต์นะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี วู้ อากาศดีวันนี้เราต้องได้ไปเกี่ยวหญ้าให้น้องงัวอีกแล้วนะ เนาะเราก็จะไปเกี่ยวหญ้ากันอีกแล้ว นะนี่นะ ยังไงบุญรอด กินหญ้าแต่เช้าเลยนะบุญรอดนะ นี่นะคะ ก็พามาส่งบุญรอดนะคะตี นี่นะบุญรอด ก็จะเป็นประจำนะคะที่เราจะมาส่ง บุญรอดนะคะ นี่นะ เจ้าแม่ก็ยังไม่ลุกนะคะ วันนี้ไม่ได้ออกนอกคอกหรอกเพราะว่า เดี๋ยวสวจะไปเกี่ยวหญ้าให้นะ เนี่ย ตื่นแล้วนะ เป็นไงบุญเหลือ บุญเหลือ เป็นยังไง หืม อืม นี่นะคะ อืม เนี่ยค่ะ เนาะขนาดงัวนะอู้เขากินนมแม่เขานะคะไป นี่นะ โอ้ เขาลุกให้ลูกเขากินนมนะคะจีนี่นะคะ นะคะไปเดี๋ยวเราไปดู อ่า ข้าวในนาต่อเลยนะคะจีเนาะ โอ้ยตอนนี้ฝนกำลังตกนะคะจี รู้สึกว่า จะตกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เนี่ย ก็จะส่งฝรั่งพี่รักนะคะ ตกมาอีกแล้วนะคะพี่ เราไม่ได้อัปเดตทุ่งนาเลยนะคะพี่ฝนตกแบบนี้นะ เราไม่ได้อัปเดตทุ่งนาเลย โอ้นี่นะ อืม นี่นะคะข้าวกำลังท้องนะคะพี่ ข้าวกำลังท้องนะคะ นี่นะคะ ฝนตกนะคะตี ต้องรีบเดิน ฝนตกฝนตกฝนตก ฮะ ฝนตก ไป ปึ๊บ นี่ค่ะย่า ฝนตกนะย่าโทรศัพท์ ไป ฝนตกนะคะตี ฝนตกฝนตก นี่นะคะ มาแล้วนะคะย่าชิ
เหลือแต่พระอสม
ไปไปก่อไฟต้มถั่วดำ
อ้าว
ฝนตก วัดนั้นเย็นหนูมดมันกินยาก ไอ้ย่าไปเก็บชะอมต้นไหนมา
น้องต้นนั้นน่ะเยอะแยะ
เนี่ย
เดี๋ยว หาอันที่มัดมาให้ป้าดาก่อน
นี่ แม่เหลือสามตัวนี่เหรอย่า
เหลือสามตัว
อ๋อสี่ตัวไอ้ตัวลายที่อยู่ครัว
ไม่มีที่มัด
อ่าแล้วเมื่อกี้นี้ย่าแกะไปไหนอะ นี่นะบุญเหลือบุญรอด จำปา
กินกิน กินแล้วก็อยู่นี่นะ
อืมก็วิ่งอยู่แถวบ้านหนูนี่แหละ หนูเปิดประตูไว้วิ่งเข้าบ้านเนี่ยไปแอบอยู่ใต้นั่นนะ ราวผ้า ไป
วันนี้ป้าท้ายบ้าน จะทำเมนูอะไรกันไปดูนะคะ
ไม่มีเมนูหรอกกับข้าวมีแต่เมนูขนม
วันนี้จะทำเมนูทอดไข่อะไรนะแกงอะไรนะแกงไข่ แกงไข่น้ำเหรอที่เจ้าทำนะ
ย่าเหรอ
ทอดไข่แล้วเราเอาไปแกงเอาไปอะไรนะ
แกงส้มชะอม
เออแกงส้มชะอม
มันมีปลาไหมล่ะ
ไม่มีแล้วถ้าไม่ถ้าไม่เป็น
ปลากระป๋อง
ฮะ
ถ้าทำไม่เยอะทำถ้วยเดียว
ทำอะไรนะ
แกงส้มชะอมที่ยาเอาไปเนี่ย
เออนั่นแหละ แกงส้มชะอมสูตรน้ำ
สดน้ำโครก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 
วันนี้วันศุกร์
อ่ะอ้าว
ลุงเสือมา
อะไรหรือยัง
อะไรว่า
นี่ไง
ปลุกเหรออู้ดูดู มันทำลูกชายขอเฝ้าบ้านเฝ้าบ้านให้ ให้ป้าเวลาคนเข้าก็จะเข้าตรงนั้นไม่ได้เขาจะงาน
ลักกี้ อ่า
น้องก็จะเฝ้าให้
กระดิกหางวันนี้ทำไมไม่เห่าเลยอ่ะ ฮะ
วันนี้เหรอ
นี่ทำไมไม่ห้อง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 
หมองอน
งอนนะ
งอนว่าทำไม
เออ
<laughs> เขาทำบ้านให้
ดูกล้องด้วยดูกล้องด้วยมันเห็นไหมน่ะมันเห็นไหมน่ะว้าด
ไม่เห็นมา เพราะว่า งอนที่เราตอนกลางวันเราก็ต้องได้ผูกไว้เพราะว่าเขาทำงาน
ทำงานเฮ้ย
เขาทำงานแล้วไม่ปล่อยเขา
อ่ะอ่ะ อ่ะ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 
เขาก็เลยแบบ งอยงอนเจ้าแล้ว ไม่งอนไม่งอนไม่งอนดีกันดีกัน
เออ
ตอนกลางวันเขาทำงานเขาทำบ้านให้สวย ลุงเสือจะทำบ้านให้
โอ้ยแบบ
และครอบให้สวยๆ
ระวัง นี่นะคะ
แล้วก็
อัปเดตข้างบนนี่นะคะ
เจ้าจะได้นอนแบบห้องดีๆ
เบามืด
รู้ไหม
ปูถึงไหนแล้วนะคะไอ้นี่ก็
อันนี้ก็
อุ้ย ลุงเสือปูมาถึงบันไดแล้วนะคะตี
แต่ว่า
บ้า
ลุงเสือบอกว่าวันนี้จะ
อ่า
ครอบตรงครอบแล้วก็
มาเอ้ยเขาเรียกอัปเดตนะคะเสร็จ
ตัด
ข้างล่างของลุงเสือเสร็จแล้วนะคะตี
ไหม อืม
ย่าหันหน้าอย่างนี้หน่อยเอ้ย
ดูดูมันมันงอน มันงอน มันงอน
ถ้าเป็นคนก็งอกอะ
งอก ดูดูไปแล้วนะเห็นไหมนะมันทำมันทำนะมันงอน
เออเออ
มันงอน ลักกี้ ลักกี้ ลักกี้มันงอน
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ไปแล้วนะ ส่งมากองเบลกองเบลอเลย โปรตีนบ่ เอาขึ้นไปบ้านแล้ว
อะไรเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอะไรเด็กก็จะไปโรงเรียนแล้วนะสิ ไป
นะ มนเมื่อกี้นี่ไม่ได้ดื้อบ่
มีแล้วคือยาไม่เย็นเนาะ
เออมันเหงานะวันนี้น่ะ
หงอยหงอยเงาเงาเหรอ
เจ้าโน่นนี้น่ะ
เออ
เจ้าล็อกกี้
เออ
ป้ามาเมื่อกี้นี่ค่ะ มันทำมีเห่า
มีแต่หมูแต่มันเห็นค่อยมันมันแลนมาเลย
แลนมาเจออยู่บ่แลนมาเยอะอยู่หรอวะ
เออ
แลนมาอยู่แต่แต่ค่อยยางมาเงียบเลย
เออมันนี่แต่มีผู้มันเลย เมื่อวานในผู้ไว้ให้เขาอันเอ็ดสองมือแล้วมันเลยงอกเห่าบ่ เอาออกมา
ก็อยากให้มันไปอยู่กกอกเลย เพื่อนจะเยอะอยู่
บอก
เพราะง่ายๆมันทะเลาะกับหมาตัวอื่นเลย
อยากให้ไปอยู่กับกกอกแต่กกอกมันจะมันจะอยู่สนุกสบายบอก
อืมมันอยู่กับเพื่อน
มันอยู่กับเพื่อนโอ้มันอยู่คนเดียวมันเหงา
ไงลิโก้ไงลิโก้
ให้ไปอยู่กอกอยากให้ไปอยู่กับเพื่อน
มีเพื่อน
เออ
อืม
เอาก็จะเอาหลานมาอยู่
เขาไม่ให้แล้วเขาเอาหมดแล้วแอน
เอาไม่ได้หรอเบอร์เลย
คนจองหมดแล้ว
อ่ะแล้วปูกระเบื้องให้ใครอยู่อ่ะงั้นน่ะ
อันนี้แหละให้ล็อกกี้นี่แหละอยู่
ตอนแรกก็เข้าใจว่าจะเอาหลานมาอยู่
เอาหลานมาแต่มัน
ไม่งั้นแม่ก็ต้องหาอะไรมาเป็นเพื่อนมันอะ
อ่า
ว่าจริงๆแม่เอามันเอามันสองตัวมาคู่กันอยู่แล้วไง
อืม
ก็เลย
ไปเถอะ
เวลา เวลาเอาป่ามาให้เจ้า
เอา
อ๋อ
จริงๆแล้วแม่ผสมบ้านล็อกกี้กับเลโก้ไปแล้ว
ลูกแจเจ้าบอก
มันอยู่ด้วยกันแต่แรก
ข้างในอยู่นะ
แต่ไม่รู้ทำไมได้แยกกัน
อืม
เออเห็นอยู่
ก็ไปนี่ไงไป
อ่านี่นะคะ เช้าเช้า
โอ้ลูกแจเจ้าบอก เออว่าเขาเดาเหอะ นึกว่ามานี้
ป่ามาให้
<laughs>
นี่อยู่ไหนเอาอยู่เฮิรนน่ะเมื่อนั้นคอยเห็นเจ้า
เออบอกแล้วดูตึกป่าเลยนะ
ฮุบสะดุ้งขี่รถไฟฟ้าไป จ้ะ ป่ากำลังอันนั้น
คิดว่าเอาอุปาน้อยมาขาย เด็กๆไปโรงเรียนแล้วนะคะสิ
อยู่
เหรออืม
โอ้ยทำกุญแจอ้อไปแล้วมันห้อยไว้มันลืม
อืม
เขาไปปลูกต้นไหม
อืม
โอ้ยไปถามมันก็ยากนะหาเรามามาว่ะ
อืม